อันนี้ครูว่ามันไม่ใช่ชุดนักเรียนนะครูว่าเธอแบบเหมือนเธอจะแต่งโคสเพลย์แล้วอะชุดเนี้ยครูไม่ให้ผ่านนะครูอุ้ยโอ้นักเรียนคนนี้เรียบร้อยมากเลยแต่ว่าเธอเข้าแถวไม่เป็นระเบียบเธอเข้าแถวไม่เป็นระเบียบครูขอหักคะแนน ขอโทษด้วยนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะคนดูค่ะห้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้าห้านะคะเรากำลังจะทำกิจกรรมประกวดไหว้สวยนะคะพอดีว่ามันมีท่าแจกมานะวันนี้ก็เลยอยากจะรู้ว่าคนดูคนไหนของพี่เนี่ยไหว้สวยที่สุดโอเคมา มาแล้วมาแล้วพี่ก็เป็นครูใหญ่นะคะโอ้โหวันนี้นักเรียนมากันเต็มเลยวันนี้ที่โรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีจัดกิจกรรมประกวดนักเรียนไหว้สวยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครูก็จะขอดูจากการแต่งกายของนักเรียนว้า มีไหว้ชัวร์ด้วยนะคะเขาไหว้กันแบบนี้ครับเด็กๆนี่ครับนี่ครับนี่เออ <laughs> เดี๋ยวนักเรียนเข้าแถวเลยนะคะ เข้าแถวเอ่อเป็นหน้ากระดานนะคะขอเป็นแถวหน้ากระดานแล้วหันหน้ามาหาพี่นะแล้วเดี๋ยวจะให้ไหว้ครูพร้อมกันไม่ต้องเข้าแถวเรียงหนึ่งนะคะเข้าแถวหน้ากระดานใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะใครยังไม่ได้กดไลค์ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ
Okay.
แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะมาโอเค ใครที่เข้าไม่ทันก็เดี๋ยวรอเล่นพรุ่งนี้นะคะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะวิ่งไปโลดเลยเด้อโอ้นักเรียนเต็มเลยอ่ะไปยืนเลยค่ะไปยืนเลยค่ะคือก่อนที่จะประกวดเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตวิธีการไหว้ให้ดูก่อนนะคะพนมมือขึ้นมาค่ะ แล้วก็นิ้วชี้เนี่ยอยู่ที่ปลายจมูกนะคะแล้วก็ก้มลงมาแบบนี้ <laughs> แบบนี้นะคะนักเรียนทุกคนเอามือขึ้นมาแล้วทำตามค่ะทำตามครูค่ะปึ๊บอันแน่เมื่อกี้ทำท่าอะไรครูเห็นนะเธอพกอะไรมาโรงเรียนนั่นเป็นของต้องห้ามเลยนะนางหนู ครูขอโทษด้วยนะครูเห็นนะ นี่ก็เหมือนกัน ไปไหนมาครูบอกให้รีบมาเข้าแถวตั้งนานแล้วเธอมาสายเธอมาสายครูขอหักคะแนนนะ นะนางแว่น เธอต้องตายนะอ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตเดินตรวจเครื่องแต่งกายของนักเรียนก่อนละกันนะคือช่วยขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยดิมันไกลเกินมองไม่เห็นนะนักเรียนช่วยขยับมาใกล้ๆตรงนี้หน่อยค่ะครูมองไม่เห็นมันไกลมากๆเลยอ่ะระหว่างเนี้ยเธอไหว้เลยค่ะว่าอ่าคนนี้ไม่ยอมไหว้นะนั่งหันหลังทำอะไรแอบกินขนมหมอบอกแล้วใช่ไหมว่าตอนเข้าแถวเนี่ยอย่าแอบกินขนมทำไมพูดไม่ฟังเลยอ่ะไม่โอเคเลยอ่ะโอ้เขามาประกวดไอ้นี่กันก็มาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออแล้วดูดิเข้าแถวไม่เป็นเลยไงแถวอยู่ตรงนู้นแล้วเธอแหลมออกมา ไม่ผ่านนะแค่เข้าแถวนี่เธอยังไม่ได้เลยอ่ะแล้วเธอจะมาคิดว่าประกวดมารยาทอะไรเนี่ยไม่ผ่านอุ๊ยอันนี้ครูว่ามันไม่ใช่ชุดนักเรียนนะครูว่าเธอแบบเหมือนเธอจะแต่งโคสเพลย์แล้วอะชุดเนี้ยครูไม่ให้ผ่านนะครูอุ๊ยโอ้นักเรียนคนนี้เรียบร้อยมากเลยแต่ว่าเธอเข้าแถวไม่เป็นระเบียบเธอเข้าแถวไม่เป็นระเบียบครูขอหักคะแนน ขอโทษด้วยนะคะนักเรียนทุกคนช่วยขยับแถวเข้ามาตรงนี้หน่อยค่ะ โอ้โห อันนี้คือใช่นักเรียนเหรอคะโอ้เป็นรุ่นพี่ที่จบไปแล้วนะคะ ครูขอไม่รับแล้วกันนะเพราะว่าเธอรุ่นใหญ่แล้วอะ การประกวดครั้งนี้เนี่ยขออนุญาตให้น้องๆแล้วกันนะเดี๋ยวครูขอดูแป๊บนึงนะคนที่ ดูท่าทางแล้วเกเรเนี่ยครูขอคัดออกเลยแล้วกันนะเพราะว่าคนที่มารยาทดีเนี่ยก็ต้องแบบ คู่ไปกับคนที่เรียบร้อยด้วยนะนี่อ่ะดูดิโอ้แต่งหน้ามาโรงเรียนทาปงทาแป้งแล้วใส่เครื่องประดับโอ้โห คือตอนนี้เนี่ยครูอาจจะต้องรีบแล้วนะครับนี่ก็ใส่อะไรมาโรงเรียนเนี่ยไม่ผ่านนะครับเก็บไปใส่ที่บ้านนะตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรพวกเนี้ยครูว่าลุงรองเท้าเธอมันไม่เรียบร้อยนะรองเท้าตุ๊กตาเนี่ย เธอเป็นพวกชอบอวดรวยนะครูไม่ชอบเลยอ่ะครูบอกแล้วว่าให้ประหยัดนะคนไหนที่แต่งตัวดูแบบไม่สุภาพไม่เรียบร้อยครูขอโทษนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายืนนิ่งนะคะอย่ายืนนิ่งนะให้ทุกคนเนี่ยไหว้ให้สวยไหว้ให้ถูกครูกำลังดูอยู่นี่แล้วนี่ใส่แว่นมาโรงเรียนทำไมอะฮะ ใส่แว่นมาโรงเรียนทำไมอะแว่นดำด้วยนะถ้าเป็นแว่นสายตาเนี่ยครูไม่ว่าอุ้ยเด็กคนนี้น่ารักจังเลยอะโอ้ใส่ผ้าปิดปากมาด้วยนี่แว่นสายตาหรือเปล่าเนี่ยโอ้แว่นสายตานี่ว่าโอ้เลนส์อย่างดีเลยอะเลนส์ตัดแสงด้วยนะเนี่ยอุ้ยทำไมมีแต่คนเรียบร้อยเนี่ยโอ้ที่เหลือนี่มีแต่คนไหว้สวยหมดแล้วเนี่ยครูเลือกไม่ถูกเลยอะต่อไปนะคะเดี๋ยวครูจะเริ่มคัดแล้วนะคัดแบบจริงจังแล้วนะคะนี่อะไรนี่มันไม่ใช่ชุดนักเรียนนะนี่เป็นรุ่นพี่นะ ครูขอคัดออกแล้วกันครูขอโทษด้วย ครูขอโทษนะครูจะเริ่มคัดคนที่ย้อมผมมาโรงเรียนออกแล้วครูตัดสินใจแล้วครูมองว่ามันไม่เรียบร้อยนะ ครูมองว่าเธอ ใช้เงินพ่อแม่ได้สิ้นเปลืองมากนะย้อมผมทีนึงนี่หลายพันนะเธอเอามา เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาดีกว่าครูว่านะ ไม่โอเคครูไม่ให้ผ่านคนที่ย้อมผมมาโรงเรียน เอาตังค์ไปซื้อขนมกินข้าวดีกว่าค่ะนักเรียนอ๋อคนนี้ก็รุ่นใหญ่รุ่นพี่เลยเนี่ยทำไมต้องแอบมาประกวดด้วยเนี่ยแต่งตัวก็ไม่เรียบร้อยเนคไทก็หลุดลุ่ย โอ้เข้ามาด้านในอ่านักเรียนเข้าแถวตรงนี้ต่อเลยครับนักเรียนครับยืนตรงนี้เลยครับเรียงหน้ากระดานเลยเดี๋ยวครูคัดตรงนี้เลยเร็วๆรีบๆทำเวลาด่วนๆเผื่อเดี๋ยวจะให้นักเรียนในโรงเรียนเนี่ยช่วยโหวตนะว่าจะเลือกใครเป็นตัวแทนในการไหว้สวยที่สุดของโรงเรียนของเราอ่ะเหลือกันแค่นี้ใช่ไหมโอเคครูจะเริ่มคัดแล้วนะครับขออนุญาตคัดคนนี้ออกแล้วกันนะครับใส่รองเท้าครูว่ามันดูสีสันฉูดฉาดเกินไปนะโอ้ครูเพิ่งเห็นนี่หลุดมาหนึ่งคน อันนี้นี่เป็นเสื้อกันหนาวใช่ไหมที่ใส่มาเนี่ยไม่ใช่เสื้อแฟชั่นใช่ไหมโอเคโอเคครูเข้าใจคืออากาศคือมันอากาศมันก็ไม่ได้หนาวนะทำไมเธอถึงใส่มาครูจะให้ผ่านดีไหมอ่ะอืมอากาศร้อนมากเลยนะจริงๆเนี่ยนักเรียนที่แต่งตัวถูกระเบียบเนี่ยเขาจะต้องแต่งตัวแบบนี้นะอ่าครูเก็บไว้ก่อนแล้วกันถือว่าเป็นชุดนักเรียนถือว่าอนุโลมให้นะถ้าเธอหนาวเนี่ยครูต้องรีบคัดแล้วเนี่ย ครูจะเลือกใครดีอ่ะคือเธอแบบว่าไหว้สวยกันทุกคนเลยอ่ะขอโทษนะครูต้องครูต้องรีบสุ่มออกแล้วนะเธออย่าโกรธครูเลยนะ ถ้าครูรู้สึกว่าคนไหนไม่ถูกชะตาเนี่ยครูก็ขอกำจัดทิ้งเลยนะ ครูว่าผมเธอมันดูแฟชั่นเกินไปครูไม่ผ่านเดี๋ยวไม่ใส่ถุงเท้ามาโรงเรียนที่เหลือใส่ถุงเท้ากันหมดเลยนี่เหมือนกันใส่ที่คาดผมครูไม่ให้ผ่านค่ะถ้าอย่างนั้นครูก็ คนนี้ก็ต้องออกด้วยนะอ๋อเหลือสี่คนแล้ว สี่คนนี้ขยับเข้ามาใกล้หน่อยเดี๋ยวให้คนดูโหวตดีกว่าอ่าตอนนี้เนี่ยเหลือนักเรียนที่เข้ารอบการประกวดไหว้สวยสี่คนสุดท้ายนะคะเบอร์หนึ่งชื่อน้องวันเบอร์สองชื่อน้องทูเบอร์สามชื่อน้องทรีส่วนเบอร์สี่ชื่อน้องโฟค่ะตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้คนในโรงเรียนเนี่ยช่วยโหวตเดี๋ยวครูขอทำผมโหวตแป๊บหนึ่งนะคะให้เลือกคนที่รู้สึกว่าเรียบร้อยแล้วก็ไหว้สวยที่สุดนะคะครูส่งโพลไปทางนักเรียนแล้วนะคะเดี๋ยวนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยช่วยโหวตหน่อยนะคะชอบคนไหนแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบเออเรียบร้อยเหมาะสมกับตำแหน่งเนี้ยเรียนดีประพฤติดีกีฬาดีคือดีทุกอย่างอ่ะเออเหมาะสมอะค่ะเอ้ยเออเหมือนจะมีเมื่อกี้คนนึงเนี่ยมีสติหลุดนะนักเรียนในโรงเรียนน่าจะเห็นแล้วนะว่าเขาแอปนะเมื่อกี้มีอยู่คนนึงครูเห็นละเขาเป็นคนที่แบบไม่เรียบร้อยแต่เขาหลอกลวงพวกเรานะมีอยู่คนนึงเมื่อกี้หวังว่านักเรียนคงไม่เลือกเขานะคะอ่าเลือกมาค่ะ
Okay.
one two three four เบอร์หนึ่งนี่ผมสั้นนะคะเบอร์สองเบอร์สามและเบอร์สี่
Two thousand years later.
อ่าเดี๋ยวครูจะขอปิดโหวตแล้วนะคะจะนับถอยหลังแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งผู้ที่ชนะเลิศในการแข่งขันประกวดไหว้สวยนั่นก็คือเบอร์ เบอร์หนึ่งนั่นเองนะคะได้แก่น้องวันนี่นะคะอุ้ยดูดิเขาไหว้สวยจริงๆนะครูก็ขอยอมรับเลยว่าดูมือเขาดิมือเขาเรียวยาวแต่งตัวก็ถูกระเบียบนะคะแล้วแถมยังเป็นเด็กที่เรียนดีด้วยได้ที่หนึ่งทุกเทอมเลยครูก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะน้องวันน่ารักมากเลยอ่ะเราจะว่าอีกนานไหมเนี่ยอ่ะน้องวันเดี๋ยวครูใหญ่จะขอสัมภาษณ์น้องวันหน่อยนะครับจัดการครูหน่อย ฮะ ให้ตายเถอะ ไม่น่าเชื่อ ว้าย <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าน้องวันเนี่ยจะเป็นคนนี้คนที่คนดูไม่ชอบเขาเลยพี่ไม่ได้เป็นคนเลือกนะคนดูเป็นคนเลือกเองนะแต่ว่าต้องขอบอกก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยรางวัลถูกลดเหลือแค่บัตรเปลี่ยนชื่อนะเพราะว่าคนดูเกลียนคือคนนี้เนี่ยเขาเคยเกรียนมาก่อนแต่ก็คือต้องให้โอกาสเขาแหละเพราะว่าเขาปรับปรุงตัวแล้วอะสวัสดีครับน้องข้าวหอมได้ยินครูไหมครับรู้ไหมว่าเพื่อนๆทางโรงเรียนเนี่ยเขาอยากจะรู้จักเธออยากจะได้ยินเสียงเธอครูดีใจมากๆเลยเนี่ยที่ข้าวหอมเนี่ย ได้รางวัลข้าวหอมหนูมีหนูมีอะไรจะบอกกับคนที่โรงเรียนไหมคะ
อืม
ที่เขาโหวตให้หนูอ่ะ ที่หนูเป็นคนที่ไหว้สวยที่สุด อ่ะเขาพิมพ์มาแล้วค่ะ เขาบอกว่าขอบคุณที่เลือกหนูนะคะ เปิดไมค์บอกได้ไหม
ขอบคุณที่เลือกหนูนะคะ
อ๋อส่งให้เขาไปแล้วกันอ๋อพี่ส่งไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่ติดไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่ add เพื่อนไปก่อนนะคะแป๊บนึงข้าวหอมเดี๋ยวพี่จะ add เพื่อนให้ เดี๋ยวพี่ติดไว้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ส่งให้พรุ่งนี้นะคะ พร้อมกันคนละหนึ่งใบ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคนดูมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณดาวและขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยกับพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ